สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้แอดมินจะพาทุกคนมาดูการทำเมล่อนปัง หรือขนมปังเมลอนของคนญี่ปุ่นนะคะ เมล่อนปังประกอบไปด้วย2ส่วน นั่นคือส่วนที่เป็นแป้งขนม และส่วนที่เป็นหน้าคุกกี้ค่ะ ส่วนที่เป็นแป้งประกอบไปด้วย แป้งขนมปัง เนย ไข่ เกลือ ยีสต์ น้ำอุ่น นม และน้ำตาลค่ะ นำทุกอย่างมาตีเข้าด้วยกัน สลับความเร็วและความช้าค่ะ โรยผงแป้งขนมปังลงไปเล็กน้อย เพื่อไม่ให้ก้อนแป้งติดมือ จากนั้นให้นำก้อนแป้งแยกใส่ชาม แล้วปิดทับด้วยแรปค่ะ หลังจากที่พักแป้งครบ1ชั่วโมงแล้ว ให้ลองใช้นิ้วจิ้มดู ถ้าเนื้อแป้งไม่ขยายกลับเข้าที่เดิมก็เป็นอันเสร็จค่ะ ตัดแบ่งแป้งออกมาแล้วแยกชั่งก้อนละ50กรัม จากนั้นให้นำแป้งก้อนที่ถูกตัดแบ่งออก มากำไว้หลวมๆ แล้วหมุนวนให้เป็นลูกกลมๆแบบนี้ค่ะ เมื่อปั้นแป้งจนครบแล้ว ให้เอาพลาสติกสีดำมาคลุมไว้แบบนี้นะคะ ส่วนนี้คือส่วนที่เป็นคุกกี้ค่ะ ประกอบไปด้วยแป้งเค้ก น้ำตาล เนยจืด และไข่ค่ะ นำทุกอย่างมาผสมกันแล้วปั้นเป็นก้อนเก็บไว้ในตู้เย็น1คืน เมื่อจะนำมาใช้ก็ให้เอาลูกกลิ้งกลิ้งให้แบนก่อน แล้วก็เอามาห่อกับแป้งแบบนี้ค่ะ อีกสิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือน้ำตาลทราย นำแป้งที่ห่อด้วยเนื้อคุกกี้ มาจุ่มกับน้ำตาลทรายอีกรอบ แล้วนำไปทำลวดลายแบบนี้ค่ะ เรามาดูวิธีทำกันอีกรอบนะคะ เสร็จแล้วให้นำแป้งมาพักไว้อีกประมาณ10นาทีค่ะ ก็จะได้มาเป็นแป้งหน้าตาประมาณนี้นะคะ แล้วให้นำมาเข้าเตาอบที่อุณหภูมิ190องศาเป็นเวลา13นาทีค่ะ พอครบ13นาทีแล้ว ก็ให้หมุนถาดกลับออกมาแบบนี้แล้วอบต่ออีก2นาทีค่ะ เมื่อครบเวลาแล้วให้รีบเอาขนมปังออกมาค่ะ เมื่อนำมาแยกวางพักไว้ให้เย็นก็เป็นอันเสร็จค่ะ